คนกล่อง
นี่ก็ไอ้ผู้สาว เออ โมไปเอาไก่ทอดมาดิ
แจ่มน้ำกัน
โมไปเอาไก่ทอดมาดิ
มาพี่น้องมากินข้าว คั่วก้อยกับกุ้งกับหอยแครง มันมีไก่ทอดอยู่ตัวอ้วนนะมา
นี่ หมูนี่ดิ ไม่กินเลย
คั่วก้อยครับ คั่วก้อยงานแต่ง อื้อหือ
ของตีก็เหมือนกันนี่
One, two, three, four.
เห็นบ่
โละ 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 ฮัลโหล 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 one two three ฮัลโหล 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 แม่มันดังอยู่เลย ไม่ดังเลย
เปิดดิอ่ะ
เอาไปนี้มันก็ดังเลย
เปิด เปิดแล้วบ้างไว้มันเสียงดัง
มาพี่น้องมา เป็นฝรั่ง
กล้องบ่เห็น อาหารฝรั่ง
เห็นขวดน้ำ เห็นปะ
เห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
เห็นแต่มือน้ำหมู
มาพี่น้องมา กินข้าวครับผม เอากับหลาน ฮอดแต่มาฮอดตอนตี 4 นี่แหละ นี่แนวใส่เปลือก อย่างนี้
ให้เละเว้ย
ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ งานแต่ง
เอาลงมานะ
กล้องนะ โอเค เนี่ย ไป ต้องมันสั่น
ครับ มาครับ มา กินข้าวกับลูก กินก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ให้บักอ้วนมันกินกับบักจ่อย
กินกับมัน
เนี่ย กินข้าวกับบักอ้วนกับบักจ่อย ใครมา
ยังไหม
ใช่ไหมมา
บอกแค่มาไปสูตรละ
จากงานแต่ง
จากงานแต่งเหรอ
มันก็ว่ามาอาบน้ำ มันนั่งคือเก่าอยู่
นะ วันนี้ไปสูบสาน่ะ
ไม่ใส่ใส่เบิดนี่
ว่าพายายคนไปฉีดยา
ฮะ
พาแม่ไปฉีดยาไปนะ
ไม่ใช่
เจ็บขา ปวดขา
เนี่ย
ครับ
แล้วผู้ใดปวดขา
แม่ก่อน
ไปอาบน้ำลูกปะ แม่พ่อยไปอยู่
ดู
แม่รู้จะไป
แม่พ่อยยินอยู่
เอาชุดอาบนี่ไป เอา
ไปอาบลูกไป แม่อาบไป ไป แม่จะพาไปสั้นไป
ไปสูบสาแม่
สูบสาใดล่ะ
ไม่ใช่
มันได้สาใด
ไม่ใช่แต่
มันมีหลายสาเด้
สาล่มๆ อ่ะ
ถามบอกเขาก่อนสูบสาใด
อ๋อ มันต้องถามมันตาวัดอ่ะ
พี่ไปถามพวกเขาเรื่องอย่างนี้ พวกเขาไม่ได้เป็นคนคุมนะ
เออ มันต้องสาใดมีปลาน่ะ ต้องถามตาวัดก่อน
แล้วก็ไปเอาเกงในมาก่อนไป เอาเกงใน เอาชุดหนาวมาก่อนไป
นี่ นั่นลูกชิ้นปลาเทลงนี่
มันเรียกเอาเอง
เทลงเลย
ลูกชิ้นปลาเนาะ
เทลง โอ้ เอาถ้วยน้ำจิ้มมาใส่
คือมาจากบ้านให้พ่อไปเลย
บ่ใส่หรอกร้านเลย
จิ้มนี่ก็ได้นี่
อาบน้ำ จิ้มนี่ก็ได้ ให้สูสองคนกินแล้วอาบน้ำนะ
อ้วนนอนกลนกึกๆ มันขึ้น
มันก็กลน
กวนนี่ยังครับ
กลนแล้ว
ไม่ได้กวน นั่นแหละ เจ้าจะจับนั่นจับนี่
จับหยัง
นอนก็ไม่ได้นอน
ไม่ว่าไปฉีดพุ่นสิ ที่บุญเลี้ยงสิ ว่าแม่มันเคยเช่าพุ่น ที่บุญเลี้ยง
แม่บ่ปวดขาปวดแข้งวะ
ตะคริว
นี่มัน
อาบอยู่บ้านแล้วค่อยมาใหม่ก็ได้
ไปอาบ ไปแต่งตัวก่อน
แล้วค่อยมาใหม่ก็ได้ จะลาดมื้อไรไว้น้องกินเนี่ย แค่น้องอยาก
ปลาด่าง
มันบ่เผ็ด มันหวาน
เออ
เนี่ย หลาดเลย
พ่อกระเทิน
หน้ารถ
มันหมดแล้ว
ไปอาบอยู่บ้านค่อยมาใหม่ไป
ไปลูกไป
แม่พอจะได้หนู
ตอนเย็นค่อยไป
จะเป็นนั่นต่อม กิโลก็มีหรอกสกูตเตอร์อะ กิโลไม่ให้ขี่เฉย ทำไมเลยอะ
ขันย่อยเร็วแท้
อยากเข้ากล้องแล้ว กินน้ำเหรอ
นี่บ่
เสียตาป่าล่ะ
ทำตาว่า
เห็นแต่กางเกงกับ
ภาษาดอกขี้ขันมันละ มันไปพอน้ำ อยากจับ นี่ดิ อยากจับ อยากจับ เอา เอา
อันนั้นเฝ้า
ถูกไปเอา
นอนไหนขนาดนอนอยู่ในห้องยังหนาวสิตายอยู่
ลูก คือสองมากเลยเหรอ
อันนี้ของมันหนีบตึบนะ
เอ้ยหนาว แต่ค่อยหนาวบ้างก็จะบ่ได้
อยู่บนกับอยู่นี่คนละอย่าง
แม่ขอไปบ้านหนูไป
มามามาแม่พอจะพาไปอาบมา ต้องรอให้แม่ด้วย
พาไปอาบมันแล้ว
นี่มึงอย่าลืมเช็ดตัวให้นะต่อยนะ
สองไอ้ายนี่กินแล้วก็อาบน้ำเหมือนกัน
ก็เช็ดตัวให้นะต่อยด้วยนะ
นี่นั่งลงนี่จะน้ำสาดนี่ส่วนนั่งตากแดด
มันไกลเลย
มาสีดให้
มันไกลเลย วนไปเลยวนเลย
โอ้เดือดพอแข่งกันเลย
แม่ไปปลูกแดง เดี๋ยวนี้บอกนะบอก แม่มาแล้วแม่ปลูกมาแล้ว รถกับยายไหมไป ปลูกมาแล้ว มาแล้วได้
มึงอย่าปองคือบางอย่างออกเลย
นี่ไงล่ะ คือบ่เห็นจานปอง บ้านปืน
มักคนนั้นมักคนนี้อยู่ บอกกับกล่องเลยเนาะ
เฮ้ย
แซ่บ
เกิดมากินข้าวแต่ละอ้วน มานะครับเด้อกินข้าวกับอ้วนกับบักจอย
พูดจะคือบักกลาง
กินแล้วก็ใส่ยาก
ก็อย่าง
เอายากบ่มึน
เออ
อืม แซ่บ
ว่ามันกินได้เร็วอ่ะ
กินแต่ละอย่างมันจะบ่เบิด มันจะเป็นเงียนของ เบื้องน้ำกินไว้เครื่องขวดเครื่องขวด นี่บอไปแช่ไว้นี่
นี่หมอ
กินแช่ไว้แช่ไว้อยู่
ก็แค่เลยแค่
นี่อยู่บ่แช่
อ่ะ
มีอยู่บ่
ไม่ มันเหมือนมาแก่เลยวะ
แช่อย่างแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
แซ่บบ่ เนี่ยล้างมือออก
เรื่องอย่าง
กินแล้วไปล้างมือ
แก่เลยวะ
แช่ยัง
หอยนี่แพงเลย
คำเดียว
พอแล้วก็ไม่เก็บ
หรือไม่อย่างนั้นฮะ
แซ่บอ้วน ไปถามพ่อเขา พ่อเขาสิสายามใด
ว่า ถามพ่อเขาเลย
ก็ถามพ่อเขาว่าสิสายามใดไง เขาก็เอาไป ยังไปถามพ่อวัด สาใด เอาหาเลยแรงนอนเฝ้า ไปดังไฟ เปลี่ยนไปกลางนอน หนูนี่ตู้เย็นสองตัว แซ่บ ข้าวเหนียว
เอาไปถ่ายยูทูบ
เกียบไปเนาะ
เราติดตามชมได้เลยครับ
เออ พรีเซนเตอร์อ้วนกับพรีเซนเตอร์จ่อย พ่อลูกกดพ่อ
ครับ